สวัสดีค่ะ วันนี้มาเก็บผัก ที่โคกหนองนากัน นะคะ เก็บผักบุ้งไปตำส้มตำกินกัน เอายอดสวยๆทั้งนั้นเลย ดูสิ เอาขึ้นตามไอ้นี่มา เนี่ย เก็บไปกินส้มตำกันค่ะ อันนี้บ้าน ของเรา จะสร้างเสร็จแต่ไม่เสร็จดี ยัง ล้างอยู่บนรถ <laughs> โอ้ยดอกมะลิ ฝนไม่ตกที่ค่ะ เกือบสองอาทิตย์แล้ว โคกหนองนาของเราเดี๋ยวจะ ให้เพื่อนๆได้ อัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันเรื่อยๆนะคะ ต้นทุเรียน <laughs> ให้เขาอยู่อย่างนี้ไปก่อนค่ะ ตอนนี้กำลัง สร้างบ้านแล้วก็จะกำลังจะทำ ปั๊มนะคะ สร้างบ้านแล้วก็จะทำปั๊มให้เขา นี่ดอกมะลิก็มีหอมเนี่ย ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นนิดนึง พาไปเด็ดฝั่งนู้น ได้ประมาณนี้ เดินไปเดินมาก็เจออีก เจออีกก็เด็ดอีก <laughs> ไหนดูยูริจังหน่อยสิ ยัง ยังจ๋าสวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไปเดี๋ยวดูข้างหน้ากันนิดนึง จ๋ายัง จ๋ายัง จ๋ายังคะฮะ สวัสดีค่ะก่อน จ้าก่อน
จ้าจ้าก่อนจ้าก่อนลูก
เนี่ยค่ะประมาณเนี้ยค่ะ เดี๋ยวไปเจอกัน คลิปหน้านะ ตรงหน้าคลองเราก็มี อะไรเนี่ยเดี๋ยวไปดูก่อน พาเพื่อนไปดูก่อน ไอ้ริจังบ๊ายบายหน่อย โอ้ยนี่ผักบุ้งผักบุ้งแก้วที่ปลูกเอาไว้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูผักบุ้งแก้ว ไปดูผักบุ้งแก้วที่ปลูกไว้ก่อน ที่เพื่อนๆเห็นนี่คือต้นหญ้านะเอ้ยไม่ใช่ ต้นข้าวนะ ไม่ใช่ต้นหญ้านะ เนี่ยผักบุ้งแก้ว ให้ทำเย็นตาโฟ เนี่ย ต้องเด็ดเขาค่ะ ถ้าไม่เด็ดเขาก็จะ จะไม่งอก อันนี้ที่เราปลูกเอาไว้ก่อนไปเมืองนอก เราได้กินแล้ว เนี่ยผักบุ้งแก้วของเรา ปลูกเราก็ได้กินนะ อันนี้คือต้น อันนี้ต้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ สวัสดีค่ะ ส่งอะไรคะ
เออส่งพัสดุครับ คืออะไร เดี๋ยวให้ดูด้วย
เคอรี่ยังมาส่งถึงหน้าสวนเรานะเนี่ย
นิตยานิตยา แล้วเขามาแล้ว
นี่ตี อ๋อนู่นเหรอ
ครับผม
อ๋อ อ้าวแล้วทำไมมาถูกอ่ะ
ก็เขาบอกว่าบ้านหลังคาสีเขียว ก็บอกไปก็สีเขียว <laughs> ก็เลยถามเขาว่าใช่ไหมใช่นั่นไหมบอกใช่เหรอโอเค
<laughs>
ก็ถามเขาถามคนตรงนู้นด้วยว่าซอยนี้เข้ามาได้ไหมเขาบอกไม่ได้ก็เลยต้องวิ่งวนอีกซอยหนึ่งอีก
คือ อ๋อ เคอรี่ยังมาส่งได้เลยเนี่ย <laughs> โคกหนองนานี่ที่เป็นอะไรที่พัฒนาแล้วนะ เคอรี่มาส่งได้อะ โอ้โห เคอรี่มาส่งได้ มาส่งถึงได้ไม่ธรรมดานะ <laughs> มาส่งของให้ช่างค่ะ เนี่ย นี่ก็จะเป็นต้น สับปะรดค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นนะ เป็นต้นสับปะรด มะพร้าวนี่เราก็จะปลูกกล้วยสลับมะพร้าวค่ะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะคะเพื่อนๆ รอสักพักหนึ่งให้อะไรมันเข้าที่เข้าทางเพื่อนๆก็จะได้เห็นความอุดมสมบูรณ์นะ เวียนหัวนิดนึงนะ นี่ต้นกระเจี๊ยบแม่ปลูกไว้ ต้นกระเจี๊ยบ นี่ผักป้างผักป้างใช่ไหม เนี่ย นี่มะพร้าวน้ำหอม เนี่ย ก็ให้เพื่อนๆได้เห็นกันเนาะ ไปทางนู้นมีต้นในนั้นนี่นะ ต้นมะกอกด้วยนะ เนี่ย มีต้นมะกอกด้วยนะ ไปหาเด็ดเอาต้นมะกอกดีกว่าไหม ไปหาเด็ดต้นมะกอกดีกว่าค่ะ เนี่ยต้นมะพร้าวน้ำหอมค่ะ ตรงที่เห็นสแลนเขียวๆก็ต้นทุเรียน แต่เดี๋ยวเราจะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ เพราะว่า เราเสร็จตอนเอ่อยี่สิบมกรานะคะ ที่ของเราเราเสร็จตอนยี่สิบมกราเดี๋ยวเราจะ เนี่ยเราดีดตัวได้เยอะนะเนี่ย พี่สาวเขาทำแบบปลูกต้นกล้วยเต็มพึบเลย แล้วก็โอเคก็ นี่ต้นมะกอกค่ะ เนี่ย ต้นมะกอกแต่เดี๋ยวไปเด็ดตรงนู้นตรงนู้นมันมีลูกอยู่ เฮ้ยกบเยอะมากเลย นะฮะ กบ เนี่ยข้างๆนี่จะเป็นต้นสับปะรดนะที่เพื่อนๆเห็นนะนะ ต้นสับปะรดนะคะ เดี๋ยวไปเด็ดต้นมะกอกกัน นี่ต้นมะกอก ไปหาเด็ดต้นมะกอกกัน พอเด็ดเสร็จแล้วเราก็ไม่รู้จะขึ้นยังไงแล้วทีเนี้ย คือเราลงไปได้แต่เราขึ้นไม่ได้ <laughs> โอ๊ย นี่ค่ะ ต้นมะกอก เห็นไหม ต้นมะกอก เนี่ยเห็นเปล่า เด็ดกัน รู้สึกมันจะร่วงอันหนึ่งเนี่ยเนี่ย อ๋อไม่ใช่ โอ้นี่ไงมันร่วงอันหนึ่ง เนี่ยมันร่วงตกอันหนึ่ง นี่ค่ะก็ให้เพื่อนๆได้ดู ช่วงนี้ฝนไม่ตกสองอาทิตย์น้ำมันก็จะลง แต่ว่าปกติน้ำมันขึ้นมาเต็มเลย นะคะ น้ำมันขึ้นมาเต็มเลย นะคะให้เพื่อนๆได้ดูถึงความเปลี่ยนแปลง โคกหนองนาของเรา นะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย